สวัสดีค่ะ Kru Linda นะคะ ก็ วันนี้อยากจะมา ประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยค่ะ เกี่ยวกับ คอร์สเรียนออนไลน์วิชาต่างๆนะคะ ทางเราจะมีอังกฤษ เยอรมัน ญี่ปุ่น จีน เกาหลี ศิลปะ แล้วก็ดนตรีนะคะ เป็นการเรียนตัวต่อตัว แต่ถ้าใครอยากให้เพื่อนมาเรียนด้วยกันก็ได้ค่ะ แต่จะเป็น ราคาต่อคนนะคะ แล้วก็เราสามารถเลือกเวลาเรียนได้ค่ะ ก็ เวลาเรียนที่ต้องการเนี่ย ก็ถ้าโชคดีนะคะ ก็จะ ตรงกับเวลาว่างของผู้สอนท่านนั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติ เวลามันยังไม่แมทช์กันเนี้ยค่ะ เราสามารถ หาเวลาได้หรือว่า อาจจะรอคลาสที่ใกล้จะจบแล้วได้นะคะ โดยครูแนะนำอย่างหนึ่งว่าเราสามารถเรียนช่วงเวลาก่อนนอนได้ค่ะ คือ ก่อนนอนนี่คือ ต้องว่างแน่ๆแล้วแหละ เพราะว่าเราทุกคนก็ต้องนอนใช่ไหมคะ แล้วก็ เพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจเนาะว่าแต่ละวันเราต้องทำภารกิจอะไรบ้างเงี้ยค่ะ เผื่อแบบบางคนเขาแบบ ไม่ค่อยมั่นใจเรื่องเวลาว่างแบบไม่เสถียรเงี้ยไม่มีเวลาว่างเดิมๆตลอดเงี้ยค่ะ ก็ สามารถแบบเป็นเวลาก่อนนอนได้ค่ะ แล้วแต่ว่า จะเวลาก่อนนอนเนี่ยต้องบอกว่า เท่าจากประสบการณ์นะคะ ก็คือนักเรียนส่วนใหญ่จะค่อนข้าง ล้าแล้ว เพราะว่ากิจกรรมที่ทำทั้งวันนะคะ ไม่ว่าจะเรียน หรือว่าออกกำลังมาหรือว่าทำงานมานะคะ ก็ ตรงนี้ก็ต้อง เตรียมตัวล่วงหน้าสักเล็กน้อยเนาะก็วันนั้นก็เบาๆ เบาๆก่อนก็ได้กิจกรรมต่างๆนะคะ เพื่อที่จะได้มีแรงเรียน ในช่วงกลางคืนนะคะ แต่ของเราเนี่ย เรา คือถ้าวันไหนไม่สะดวกอะสามารถแจ้งล่วงหน้าได้ขอแค่แจ้งก่อนเวลาเรียน ก็ใช้ได้แล้วนะคะ แล้วก็ เราสามารถลาได้ทั้งหมด3ครั้งนะคะ แล้วแต่ละครั้งเนี่ยจะลากี่ชั่วโมงก็ได้กี่วันก็ได้ค่ะแต่ในการแจ้งอ่ะขอแจ้งแค่3ครั้งเพราะว่า แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เพราะว่าระหว่างที่คุณแจ้งมาเนี่ยครูก็สอนไปด้วยแล้วก็คุยกับ นักเรียนท่านอื่นๆไปด้วยคือแบบว่ามัน มันแบบ จะยากจะเหนื่อยนิดนึง <laughs> แล้วก็เราสามารถแบบครูก็จะได้แบบสามารถถ้ารู้ว่าเราจะแบบนักเรียนจะไม่เรียนเงี้ย ครูก็จะสามารถให้คนอื่นมาเรียนช่วงนั้นแทนก่อนก็ได้ ก็คือเหมือนเวลาจบคอร์สอะมันก็จะยาวยาวยาวไปเรื่อยๆอะค่ะ อ่าฮะแล้วก็ ก็คือถ้าเกิดก็ตรงนั้นเราก็สามารถให้นักเรียนคนอื่นเรียนแทนได้ไม่เป็นไรแต่ขอแจ้งล่วงหน้านิดนึงอะค่ะโอเค นะคะก็ถ้าเกิดใครมีอะไรสงสัยอีกก็ ถามได้ส่วนเรื่องเนื้อหาหรือสไตล์การเรียน หลักๆคืออังกฤษนะคะ คือเราจะเน้นพูดเป็นอันดับแรกเลยเหมือนเป็นสิ่งแบบธรรมชาติเลยเหมือนแบบทารกเกิดมา เขาก็ฟังก่อนฟัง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 นะคะ แล้ววันหนึ่งเขาก็พูดได้อะค่ะ อ่าฮะก็คือ พอเราพูดได้เนี่ย พอเราพูดได้เนี่ย ต่างสิ่งอื่นๆมันก็จะแบบอัตโนมัติแล้วอะมันก็แบบ จะเขียนจะอ่านมันก็จะไม่ค่อยยากละเพราะเออเราพูดได้แล้วไงเราก็จะเข้าใจ แต่ถ้าเราจะเขียนก่อนจะอ่านก่อนมันก็อาจจะยากนิดนึงแต่ทางนี้ก็ไม่ซีเรียสนะคะคือแบบบางคนเขาอาจจะแบบ อยากจะเริ่มที่การเขียนก่อนหรืออ่านก่อนหรือ grammar ก่อนก็ได้ค่ะไม่มีอะไรผิดนะคะ อันนี้เป็นแบบส่วนใหญ่เฉยๆอะค่ะแล้วก็ ปัญหาส่วนใหญ่ของนักเรียนไทยก็คือขาดความมั่นใจอะค่ะครูก็ ของเราก็จะเริ่มจากความมั่นใจเป็นอันดับแรกแต่ก็มีเหมือนกันที่แบบบางคนเนี่ย มั่นใจ แต่ มันแบบพูดไม่ได้แบบการพูดของเขาเนี่ย ฟังยากฟังไม่ค่อยเข้าใจหรืออาจจะพูดเหมือนภาษาไทยเกินไปอะค่ะ เพราะว่าแต่ละภาษาเขาแบบมีการเรียงประโยคเรียงคำที่แตกต่างกันเนาะอือฮึก็ตรงเนี้ยเราก็ คือครูทุกคนนะคะ จะดูจากวันแรกนะคะว่า ต้อง ยังขาดในส่วนไหนก็จะเน้นในส่วนนั้นนะคะ จะไม่มีทดลองเรียนนะคะเราจะดูจากวันแรกเลยซึ่งวันแรกอะอาจจะยังไม่เห็นทั้งหมดอาจจะต้องเป็นชั่วโมงที่2ที่3ถึงจะแบบ อ๋ออ๋ออ๋อแบบพยายามปิดรอยรั่ว <laughs> ค่ะเพื่อให้การใช้ภาษาหรือ ทักษะวิชาอะไรเนี่ย smooth มากเป็นไปได้ด้วยดีมากขึ้นนะคะ ก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยถามได้เลยนะคะถามในคอมเมนต์หรือในแชทได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ